ช่วง Cool Clip ครับแน่นอนครับเรายังคงติดกระแสฟุตบอลกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปมันๆกันครับเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลด้วยแต่ว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านครับชอบช่วงนี้มากๆเลยแล้วก็ได้ชมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็หากันต่างๆนานากันไปนะครับแต่ว่าเขาอยากจะดูกีฬาชนิดอื่นบ้างได้เลยครับวันนี้ต้องจัดให้เลยครับมีหลายชนิดกีฬาแน่นอนนอกจากฟุตบอลแล้วนะครับอาจจะมีบาสเกตบอลหรืออะไรประมาณนี้ด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเริ่มกันที่คลิปแรกครับบอกได้คำเดียวว่าเจ็บครับ คลิปแรกครับคุณผู้ชมครับที่บอกเอาไว้ว่าบอกได้คำเดียวว่าเจ็บเราจะไปดูกันนะครับว่าเจ็บแบบไหนกันบ้างครับนี่ก็จะเป็นภาพแบบเจ็บๆนะครับของแต่ละกีฬานั่นเองนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วตองได้นำเสนอนะครับฟุตบอลไปแล้วคราวนี้มาดูกีฬาอื่นกันบ้างนะครับก็จะมีกอล์ฟครับการตีกอล์ฟนะครับคุณผู้ชมดูคลิปแล้วนะครับคงจะ ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าการตีกอล์ฟแล้วควรจะดูหน้าดูหลังให้ดีๆนะครับว่ามีใครอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังหรือเปล่านะฮะ บางคลิปนี้ผมก็แปลกใจนะครับว่าไม้กอล์ฟมันงอได้ด้วยเหรอครับนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ ฮามากๆใน
Bis auf die beiden Hunde
เดียวครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีคน
haben die Jungs hier alles, aber auch alles selbst gebastelt.
ขี่จักรยานมาครับคุณผู้ ชมแล้วดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> เป็นการเสียบเข้าไปในช่องล้อพอดีครับอะไรจะแม่นขนาดนั้น คลิปนี้นะฮะ
Im letzten Moment beschloss Wolli,
อยากเข้า ป่าแต่เด็กแต่เล็กเลยนะ
doch nicht in die Schule,
ครับ เด็กคนนี้นี่
sondern lieber ins Kino zu fahren.
เอะอะพาเข้าทุ่งอย่างเดียวนะครับ <laughs> แล้วก็จะมีคลิปการแสดง
Dafür, dass er erst seit gestern den Gips runter hat, macht er das ganz großartig.
เจ้า มอเตอร์ไซค์จิ๋ว หาบโหนแบบนี้ครับมันหาบโหนตรงนี้แหละครับ นี่ครับนักคาราเต้ตัวน้อยครับ เราจะเห็นบ่อยครั้งนะครับว่าเขาจะมีการโชว์สับ
Indianer kennen keinen Schmerz.
ไม้แบบนี้ครับ ถ้าสับถูก วิธีเนี่ย
Und auch die kleinen Ninja-Turtles hier
จะไม่รู้สึก เจ็บอะไรครับคุณผู้ชม ครับแต่ถ้าเกิดว่าสับแบบไม่ถูกวิธีจะเป็นแบบนี้ครับ
reißen sich ganz schön zusammen.
<laughs> และนี่ครับ ก็ยังอยู่กับคาราเต้นะ ฮะนี่ฮะก็จะเป็นการ
Rosi versuchte es zunächst mit den Regeln, die sie seit Wochen gebraucht hat.
ดูซิว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขากำลัง จะ
Aber dann brach sich die weibliche Natur wieder Bahn.
เตะ อะไรใน ปากของผู้ชายที่เครียดอยู่ครับแต่ว่าเขากลับไปเตะ วางขาเลยนะครับกล่องดวงใจจุกกันไปเลยครับคุณผู้ชมครับบอกแล้วว่าคลิปนี้มีแต่เจ็บๆฮะ และเจ็บสุดท้ายครับเรามาดูผู้ชายคนนี้นะฮะ
Ein neuer Trend aus Skandinavien.
เขาจะ
Selber verweistelen.
กำลังจะโชว์การลุกขึ้นนะฮะ เป็นไงครับคุณผู้ชมครับหัวฟาดเข้าไปครับ และนี่คือคลิปเจ็บๆครับ บอกไม่ถูกเลยครับคุณผู้ชมครับว่าจะฮาหรือว่าจะสงสารดีครับแต่ว่าบอกได้คำเดียวว่าเจ็บใช่ไหมครับเอาเป็นว่าคลิปต่อไปครับตองจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูเกี่ยวกับการแข่งขันยิมนาสติกกันบ้างดีกว่าครับ พูดถึงยิมนาสติกแล้วนะครับก็จะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะโลดโผนครับแต่ว่าจะมันจะเจ็บหรือว่าจะขำขนาดไหนไปชมพร้อมกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งคลิปเลยดีกว่าครับเป็นคลิปเกี่ยวกับนักยิมนาสติกนั่นเองครับพูดถึงกีฬายิมนาสติกแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะนึกภาพการตีลังกาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับโลดโผนเลยทีเดียวครับถ้าเกิดว่าเราฝึกซ้อมมาไม่เพียงพอก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ หรืออาจจะฝึกซ้อมมามากพอแล้วแต่ว่าอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้นะครับดูจากการตีลังกาของสาวๆเหล่านี้นะครับ บางคนก็ใส่เกลียวมากไปหน่อยครับพอตกถึงพื้นแล้วก็หมุนตามเกลียวไปเลยนะครับ และรวมไปถึงกีฬาม้ากระโดดนะครับบางคนเนี่ยเขาให้สปริงบอร์ดขึ้นมาแล้วเอามือแตะไม้ใช่ไหมครับแต่บางคนนี่ก็แตะพลาดไม่โดนบ้างก็มีนะครับรวมไปถึงกีฬาบาร์คู่การตีลังกานะครับถ้าเกิดว่าตีไม่สวยจับบาร์ไม่ได้ก็จะลงมาแบบนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวตองก็จะให้คุณผู้ชมนะครับได้ ดูบรรยากาศนะครับของการตีลังกานะครับของเหล่านักยิมนาสติกไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีความฮาอย่างไรนะครับรับรองว่าดูคลิปนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าน้ำตาไม่ไหลเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วฮะ
Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being round. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I find I've changed my mind and open up the doors. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being round. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me, help me, help me?
In the town where I was born lived a man who sailed to sea, and he told us of his life in the land of submarines. So we sailed on to the sun till we found the sea of green, and we lived beneath the waves in our yellow submarine.
Yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine.
And our friends are all aboard. Many more of them live next door. And the band begins to play.
We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine.
We live a life of ease. Every one of us has all we need. Sky of blue.
และคลิปสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับอยากให้ตั้งใจดูครับคลิปนี้ครับเป็นการตีลังกานะครับของกีฬาชนิดหนึ่งของยิมนาสติกนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอาจจะเรียกว่ากีฬา ม้าก็ได้นะม้ากระโดดใช่ไหมครับ นี่นะฮะเขาก็วิ่งมาอย่าง มั่นๆเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายก็กระโดด ไปชนกับเจ้า ม้าตัวนี้นะครับนี่นะฮะแบบนี้นะครับโอ้โห บอกได้คำเดียวครับคุณผู้ชมว่าเจ็บมากๆครับ เวลาดูคลิปแล้วนะครับคุณผู้ชมคงจะ มีข้อสงสัยนะครับแล้วก็อยากจะแบบว่าเล่นกีฬาแบบมี safety first ใช่ไหมครับจริงๆแล้วควรจะมีครับอย่างเช่นนักกีฬายิมนาสติกนะครับเวลาเขาทำการแข่งขันกันเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของเบาะรองนะครับที่มันจะเป็นเบาะนุ่มๆครับเมื่อเวลาเราตกแล้วก็จะไม่เจ็บมากนะครับแต่ว่าดูจากคลิปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับหน้าตาของแต่ละคนนี่น่าจะเจ็บเอาเรื่องเลยทีเดียวครับ ต่อไปครับเรามาเอาใจคอบาสเกตบอล NBA กันบ้างดีกว่าครับพูดถึงบาสเกตบอลแล้วนะครับเวลา star ดังๆนะครับเวลาเขา dunk กันเนี่ยเขาจะมี action มันๆขนาดไหนครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับเรามาดูเหล่านักบาสจาก Star NBA นะครับทำการชูตแต้มนะครับกันแบบแปลกประหลาดกันบ้างดีกว่านะครับ นี่นะฮะ ดูไม่ทันครับคุณผู้ชมครับ <laughs> นะฮะ นี่ก็จะเป็นการโยนลูกแบบไกลๆครับคุณผู้ชมครับแบบนี้นี่จะบอกว่าฟลุกก็ไม่เชิงครับเพราะว่าเขาก็มีฝีมือกันอยู่แล้วนะฮะน่าจะเป็นฝีมือนะครับโยนไกลๆแบบนี้รวมไปถึงเจ้ามาสคอตประจำสนามด้วยครับคุณผู้ชมครับก็เอากับเขาด้วยนะฮะ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับเป็นคอบาสเกตบอลครับเวลาพักครึ่งหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีการแสดงแบบนี้นะครับจากเหล่า star นะครับรวมไปถึงเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็เจ้ามาสคอตด้วยนะครับแล้วก็จะมีสีสันนะฮะ อันนี้นะครับหยุดไม่อยู่ครับตัวก็พุ่งเข้าไปเลยนะครับ จะมีลื่นอุบัติเหตุกันบ้างอันนี้มาสคอต dunk ครับนี่นะฮะ เอามาดูเจ้าหนูคนนี้บ้าง ฮึบ เอา แล้วเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูบรรยากาศนะครับความสนุกสนานในสนามบาสเกตบอล NBA กัน ครับ
But they'll say he reached around from behind and committed a foul as a three-quarter court shot went in after the whistle. <laughs> Are you kidding me? Dwyane Wade is getting one of the biggest ovations of the night for a shot that won't count. Tell you what, our camera guys, they're not stopping play after the whistle, Capper. They stayed with the shot. Vince Carter talking to Dwyane Wade right now. They might be playing their own little personal game of horse.
LeBron with another one of those family photos that we've come to love. Everybody wants to be a part of it, of course. <laughs> That's a lot, Dave. Too bad these guys don't have a good time, huh?
Shaquille O'Neal choreographed pregame introductions. We take a look inside the Suns locker room during pregame. A new twist tonight. Shaq taking out the air bowling ball and knocking down his teammates' pins with Alando Tucker, the last to fall. You take a look at how it came into practice during the game. Now, I had a source close to the situation in the Suns locker room pregame who reports back the phrase, "Take that, LeBron," was heard in rehearsals.
ต้องบอกเลยนะครับว่ากีฬาบาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เท่แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวครับเวลาที่เราทำแต้มครับถ้าเกิดว่ามันทำแต้มแบบธรรมดาเนี่ยก็จะดูธรรมดามากเลยใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาสตาร์บาสเกตบอลนะฮะเวลาเขาทำแต้มกันเนี่ยเขาจะต้องมี action ครับมีท่าแปลกประหลาดนะฮะก็ได้ชมไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับยังไงแล้วก็อย่าลอกเลียนแบบแล้วกันครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีความสามารถไม่ถึงครับมาดูคลิปต่อไปกันเลยดีกว่าครับเป็นคลิปที่ยังคงเกี่ยวกับกีฬาครับจะมันขนาดไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับเป็นคลิปสุดท้ายแล้วด้วย มากันที่คลิปสุดท้ายครับเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่สหรัฐอเมริกาฮิตมากๆเลยทีเดียวครับนั่นก็คือกีฬาอเมริกันฟุตบอล NFL นั่นเองครับ นี่นะฮะก่อนเกมก็จะมีการบิวครับบิวมากครับมากและมากไปหน่อยจนเป็นลมแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ กีฬา NFL นี้นะครับหรือว่าอเมริกันฟุตบอลเนี่ยก็จะต้องใช้ความเป็นทีมสูงมากๆเลยทีเดียวครับแล้วก็ผู้เล่นแล้วก็โค้ชเนี่ยจะต้องมีการสื่อสารครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนั่นก็คือ quarterback ครับหรือว่าคนขว้างลูกนะครับแล้วก็ตัววิ่งที่จะวิ่งไปทำ touchdown ครับ ผู้ชมคงจะเห็น quarterback นี้นะฮะอยู่ข้างหลังครับ เรียกบอลอยู่นะครับเพื่อที่จะรับจาก linebacker ข้างหน้ามานะฮะนี่นะฮะ อาจจะดูยากครับสำหรับใครที่ไม่เคยชมอเมริกันฟุตบอลครับ แต่เอาง่ายๆครับนั่นก็คือเวลาเราได้ลูกแล้วนะครับทีมบุกเนี่ยจะต้องเขวี้ยงนะครับหรือว่าวิ่งไปทำ touchdown ของแดนหลังของอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพหลุดๆครับการวิ่งชนกรรมการแบบนี้นะครับกรรมการก็จะใส่เสื้อ ลายขวางแบบนี้นะฮะ
But the play's blown dead. So he takes out his frustration.
นี่นะ ครับหมั่นไส้เคลี้ยงใส่กรรมการซะเลย กรรมการก็เลยชักธงขึ้นมาว่าฟาวล์ นี่ดูท่าซะก่อนนะครับหมั่นไส้ฟาวล์ซะ เลย
Peyton Manning throws a strike to Marvin Harrison, and Harrison goes down untouched.
นี่ นะครับแต่ละคลิปนะฮะ
But in the NFL, everyone knows you have to touch the receiver or the play's not over.
อันนี้ แอบวิ่ง ครับคุณผู้ชมครับ
Everyone but the Denver Broncos, that is.
จริงๆลูกยังไม่ตาย ครับแต่ว่าทีมฝั่งตรงข้ามนึกว่าลูกตายแล้วนะ
Harrison steals a touchdown in front of 11 witnesses,
ครับก็เลยหยุดเล่นครับโอ้โหสบายเลยนะฮะเอาละครับตอนนี้เวลาก็เข้าสู่ในช่วงท้ายรายการแล้วครับใครที่อยากจะติชมนะครับรายการของเราหรือว่าอยากจะแนะนำรายการนะครับก็สามารถอีเมลมาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวตองจะขึ้นอีเมลให้ละกันนะครับ
the Broncos defense.
แล้วก็ช่วงท้ายแบบนี้ครับใครที่อยากจะชมรายการย้อนหลังครับก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะครับที่ www.smartchannel.asia ครับนอกจากจะมีรายการ World Wide Web แล้วนะครับยังมีอีกหลายรายการในเครือของเราครับที่มีสาระน่ารู้เพียบเลยครับวันนี้ตองแล้วก็รายการ World Wide Web ครับรายการที่จะรวมสุดยอดนะครับเรื่องราวบนโลกอินเทอร์เน็ตมาไว้บนหน้าจอทีวีของคุณนะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับกลับมาเจอกับตองได้ใหม่ที่เก่าเวลาเดิมแบบนี้นะครับวันนี้ขอตัวไปเปิดเว็บไซต์ก่อนครับสวัสดีครับ